เมื่อกี้เห็นมันขยับตัวอยู่ ตรงข้างตลิ่งนะครับ ต้องตีขึ้นบกค่อยๆลากออกมา นั่น อุ้ยหลุด <laughs> บอกแล้ว เห็นมันขยับตัวอยู่ข้างตลิ่ง เอชช็อต <laughs> ตาย แม่ ตัวเล็กครับไม่ใหญ่ ตีขึ้นยากค่อยๆลากออกมาเนียนๆครับ เก่งเลยหลุด